ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปท่องเที่ยวหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ประเทศญี่ปุ่น ถ้าพูดถึงญี่ปุ่น หลายคนอาจจะนึกถึงโตเกียว เกียวโต โอซาก้า หรือเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสันของไฟนีออน ร้านอาหาร และวัฒนธรรมป๊อป แต่ที่จริงแล้ว ญี่ปุ่นยังมีอีกหนึ่งมุมสงบและมีเสน่ห์ที่แตกต่างออกไปมาก มันคือหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา ที่ชื่อว่าชิราคาวาโกะ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกิฟุ หมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องบ้าน ทรงกัสโชสึคุเระ ที่มีรูปทรงเหมือนมือพนมหลังคาสูงชัน คลุมด้วยหญ้าฟาง จุดประสงค์คือเพื่อให้หิมะที่ตกหนักในฤดูหนาวไหลลงได้ง่ายๆ หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และนับแต่นั้นมา ชื่อของมันก็กลายเป็นสถานที่ในฝันของนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสความเรียบง่ายและกลิ่นอายแบบชนบทดั้งเดิมของญี่ปุ่น ลองนึกภาพบรรยากาศบ้านไม้หลังใหญ่เรียงรายกลางทุ่งนา มีแม่น้ำสายเล็กๆไหลผ่าน สะพานไม้ที่ทอดข้ามไปยังอีกฝั่ง และภูเขาสูงที่โอบล้อมหมู่บ้านไว้ทุกด้าน ในฤดูร้อนก็สดชื่นเขียวขจี แต่ในฤดูหนาวที่นี่จะกลายเป็นโลกสีขาว ราวกับอยู่ในเทพนิยาย บ้านแต่ละหลังถูกปกคลุมด้วยหิมะหนา ทับจนกลายเป็นหลังคาสีขาวสว่าง สะท้อนแสงไฟในยามค่ำคืน เสน่ห์อีกอย่างที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางที่ไม่เหมือนใคร คือกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้ที่นี่ เช่น การพักค้างในบ้านกัชโช ที่เปิดเป็นโฮมสเตย์ บรรยากาศภายในบ้านอบอุ่นมาก เพราะมีเตาไฟอิโรอิริอยู่ตรงกลางบ้าน ใช้ทั้งสำหรับให้ความร้อนและปรุงอาหารด้วย ลองนึกถึงการนั่งล้อมวงรอบเตาไฟ กินหม้อไฟญี่ปุ่นร้อนๆ ในขณะที่ด้านนอกหิมะกำลังตกไม่หยุด ประสบการณ์ที่หาที่ไหนได้ยากจริงๆ ชิราคาวาโกะยังมีงานเทศกาลที่นักท่องเที่ยวหลายคนตั้งใจมา ให้ตรงกับช่วงนั้นโดยเฉพาะ อย่างเช่น เทศกาลไลท์อัพที่จัดในฤดูหนาว ทุกหลังคาจะถูกประดับไฟส่องสว่างในยามค่ำคืน บ้านทั้งหมู่บ้านจะส่องประกายกลางหุบเขามืดๆ จนดูเหมือนภาพในโปสการ์ดที่มีชีวิต มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแห่งกันมาชม แต่อย่างไรก็ดี เพราะเป็นหมู่บ้านเล็ก จำนวนคนที่อนุญาตให้เข้าชมก็มีการจำกัดเพื่อรักษาบรรยากาศสงบและไม่ให้เสียสมดุลของชุมชน ที่เที่ยวลับอีกอย่างในชิราคาวาโกะก็คือเส้นทางเดินเท้าและจุดชมวิวจากบนเขา ถ้าคุณเดินขึ้นไปหรือใช้บริการรถชัตเติลไปยังจุดชมวิวโอการามิ คุณจะได้เห็นทั้งหมู่บ้านจากมุมสูง ภาพที่เห็นคือบ้านทรงกัสโชเรียงรายท่ามกลางทุ่งนาและภูเขาในฉากหลัง มันเป็นวิวที่สะกดทุกสายตา และหลายคนก็ยกให้เป็นหนึ่งในวิวที่งดงามที่สุดในญี่ปุ่น ความน่าสนใจอีกอย่างของที่นี่คือวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน ซึ่งยังคงผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง พวกเขาปลูกข้าว ปลูกผัก เลี้ยงปลาในลำธาร ทำงานหัตถกรรม และดูแลบ้านทรงกัตโชให้คงอยู่ ไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยว แต่เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดจากบรรพบุรุษหลายร้อยปีมาแล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสหมู่บ้านแบบใกล้ชิด แนะนำให้ไปนอกฤดูท่องเที่ยว เช่น ช่วงปลายใบไม้ผลิ หรือต้นฤดูใบไม้ร่วง หมู่บ้านจะสงบกว่า และคุณจะได้พูดคุยกับคนท้องถิ่นมากขึ้น ได้เดินเล่นในเส้นทางเล็กๆ รอบหมู่บ้าน โดยไม่ต้องเบียดเสียดกับฝูงนักท่องเที่ยวมากเกินไป ความรู้สึกที่นี่คือการย้อนเวลากลับไปสัมผัสญี่ปุ่นสมัยก่อนจริงๆ ชิราคาวาโกะยังเชื่อมโยงกับหมู่บ้านโกคายามะ ซึ่งอยู่ไม่ไกล และก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเหมือนกัน ทั้งสองแห่งนี้มีความคล้ายกัน แต่โกคายามะจะเล็กและเงียบสงบกว่า ถ้ามีเวลาลองแวะไปทั้งสองแห่ง จะได้เห็นความแตกต่างของการอนุรักษ์และวิถีชีวิตที่ยังคงอยู่ หมู่บ้านชิราคาวาโกะอาจไม่ใช่สถานที่ที่คนญี่ปุ่นเองมาเที่ยวบ่อยเหมือนเมืองใหญ่ แต่กลับเป็นสถานที่ที่ดึงดูดคนจากทั่วโลก และเมื่อได้มาเยือนสักครั้ง คุณจะเข้าใจว่าทำไมมันจึงถูกเรียกว่าหมู่บ้านในฝัน เพราะทุกมุมเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสงบ และความรู้สึก เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่สืบทอดมาหลายร้อยปี ถ้าคุณกำลังมองหาที่เที่ยวลับที่ไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตจริงๆ ชิราคาวาโกะคือคำตอบที่ใช่ที่สุด และบอกเลยว่าคุณจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมได้เลย ขอบคุณที่รับชม